ค่ะทุกคนเช้าวันนี้นะคะ วันที่ สิบสอง นะคะธันวาคมนะคะ วันนี้เมื่อคืนนี้เฮาแสดงอยู่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัด เพชรบูรณ์นะคะ หลังจากที่เฮาแสดงแล้ว เรากำลังจะเดินทางกลับอุดรเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าก่อนกลับอุดรเรามาตุนอาหารก่อนนอนกันก่อนนะคะ ทุกคนจะกินข้าวก่อนนอนนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งภาพบรรยากาศ การกินข้าวของพวกเรานะคะ ตอนเช้าค่ะ เช้าเช้านี้เลยโอเคไปดูกันค่ะ นะคะ
เอาไหลสดอีกแล้วมัน
ว้ามีลูกชิ้นทอดด้วย <coughs> อุ้ยผู้ลางคนบ่ทันได้ล้างหน้าอยู่แม่สู อันนี้อะไรอ่ะ
โตเกียว
อุ้ยอยากกินโตเกียว
โตเกียวไส้เค็มอันละสิบบาทอร่อยมาก
โอเค อันนี้จุ่มนี้กินอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว น้องเต้ายังไม่ล้างหน้าเหรอเต้า
อาบน้ำกันหมดทุกคนแล้วค่ะพี่วี
อาบน้ำแล้วล้างไม่ออกไอ้
เอาเหรอ
ผมตาแรก
อ๋อเป็นคนคุ้มตาแหล่นึกว่ามันบ่ทันได้อาบน้ำ ใคร ตีตีนี่สะอาดที่สุดเลยตอนนี้
เอาน้องเจนล่ะ
แต่หนูเผ็ดมากตอนนี้หนูเผ็ดมาก
เออ เลย
ทั้งเผ็ดทั้งเมาค่ะ
น้อง น้องเจนก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคิ้วยังเหลืออยู่เนี่ย
เอาเป็นคนคิ้วดกอยู่แล้ว
อ๋อใช่ไหมคะ
น้องเจมอาบมาแล้วแต่น้องเจมก็ยังดูเก่าเหมือนเดิมเลยค่ะ
ฮะ น้องโก้น่ะหล่อที่สุดแล้วแหละ น้องบาส
น้องบานหน้าเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละ
ยังเก่าอยู่เลยอ่ะบาส
ยังเก่า
มันหนาเกาอีหยัง
<laughs> เดี๋ยวพักพักสามมื้อเนี่ยไปเปลี่ยนหน้ามาแล้ว
หมอเดียวกันไม่ใช่เหรอคะ
บาส <laughs>
ไม่ใช่ข่าวว่าหมอเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ไอ้มากาว่า <laughs> เดี๋ยวเราไปสั่งโตเกียวกินกัน สวัสดีค่ะเจมส์หล่อ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะ อุ้ยเดาโซเป็นโซตายนะเวที
ไอเจมมาม่าเบิร์ด
อุ้ยเรากินอะไรดีวะ อืม
มีข่าวไม่ผักนะ
จะเหลือถึงสุพิตาวะเนี่ย
ยอดเลยครับถึงแล้วครับเจ้ามือครับ
เฮ้ยเอากินกินกิน
พี่เดียวผมบอกพี่พี่พี่ครับผมบอกพันกล้องได้ครับนี่
อ่าได้ได้ให้น้องชายนะให้ได
ว่าเด่นครับถือแม่นมาอยู่
้ อ๋อ
นั่นหน่อยๆครับ นี่มาเดินทางไก่ครับวันนี้
เออ ดี
เอออย่าใจร้อนนี่แม่ค้าใจร้อนนะ เออ
แม่ค้าแม่ค้าก็พ่อค้าจะฆ่ากันแล้วครับ
มันบ่หนีไปใส่ดอกยังมาถ้าบ่ฮอดสามโมงเช้าจ้างเลยก็บ่ได้ออกจากศาลดอก
ยัง
เดี๋ยวนี้ผม
เนาะ
เดี๋ยวนี้ผมยันที่ผู้เจ้าหนีเดี๋ยวนี้
ผมบ่หนีครับ ผมบอกเลยผมบ่หนี
โชคดีมีตัวช่วยสามล้านพอดี
นี่ครับนี่น้ำ
ขนมก็มีด้วย เออ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะที่มาไม่งั้นพวกเราต้องอดตายแน่ๆเลยวันนี้
ไม่เพราะเราเดินทาง
เอฟซี เสียงอิสาน
ย่างเอาย่าง
อืม
คือเก่าล่ะครับ
หากินเอา
อ่า
แต่ว่าตีว่าที่ออกมาขายของอยู่เบิ่ง
มันบ่อิ่มกับสั่งไม่จบคัก
<laughs> พอดีพอดีแล้วมาขายของให้หมูหนูได้กิน ของหนูเอาโตเกียวด้วยค่ะสองอัน สวัสดีค่ะน้องแจมฟง สวัสดีค่ะน้องมอส สวัสดีค่ะน้องแม็กโอ้ยพูละอันพูละอัน
ทำไมไม่ใส่ถุงให้หนูบ้าง
หุยใส่ถุงเหรอ
สร้างบ้านใดบอก
<laughs>
สวัสดีอาจารย์นะครับผม
ฮะ
เอาไหน
สวัสดีไอ้ไส้เลย
ไม่เอา
คนใดไอ้ไส้
ของตัวไหนว่ามาใหม่
วันหนึ่งชิมหนึ่ง
ใส่คนไหน อุ้ยเล่าสวยเด้อสิบอกให้เด้อ
อื่นไอ้แล้ว
พี่วิยังชอบเลย อืมน้องอะไรไม่รู้ไม่รู้ชื่อน้องอะไรคะ น้องซิมเหรอคะ มาแรกๆพี่ชอบมากเลยนะ จริงๆ เหมือนผู้หญิงอ่ะ เขาเหมือนผู้หญิงมาก ตอนนี้ก็เหมือน เออ แต่ไม่รู้ว่ามีแฟนหรือยังคะน้องซิม โอเค โสดใช่ไหม โอเค โอเค อีกไม่นานคงมีแล้วแหละ เอาเอาพรุ่งนี้เลยเหรอ จริงหรือเปล่าโสดจริงหรือเปล่า เออ ฝากด้วยนะคะ น้องซิมนะคะ เจนก็โสดเหรอ แน่ใจ มั่นใจ ฝ่าพา
ผัวหัวจะตายมือก่อน
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าของพวกเรานะคะ บางวันก็มีกิน บางวันก็ไม่มีกินนะคะ
กินยาไปครับ
อืม โอ้ย น้ำลายอื่นน้ำลาย
พี่มอสว่าจะเลี้ยงนะ
ไว้น้ำครับ
โอ้ยเงินยังมันทันออกเลยครับ เอายี่สิบบาทนะพี่มอสว่าจะเลี้ยง พี่มอส ได้เงินทุกวันนะ
กำลังที่ไปไหวนี่
ไม่ฝากไว้ด้วยนะ หนุ่มๆ มีแฟนกันทุกคนหรือยังคะ โสดน้องแม็กก็โสด
กีเด
ฮะ อะไรนะ โอ้ย นายเด้ เนาะพูดจริง
โอ้ยแบบคนไหน
โอ้ย
เอาพูดอีกแล้วเอาพูดอีกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดออกนะตอนนี้ตัดออกนะ
คนนู้นใช่ไหมครับพ่อ
อืม
ครับผม
ของวิก็ได้มาเป็น อันนี้นะคะ หมูน้ำตกนะคะทุกคน อืม ของน้องชาย โชเฟอร์ของเรานะคะ
มีเหลืองครับ
หมี่เหลืองค่ะ โอ้ยซุ่มเกียร์กันกับเกียร์กันพอนะ ยังขายกันต่อเนื่องอยู่นะคะทุกคน อืม หิวมาก เราก็จะกินกันแบบนี้นะคะ กินแบบง่ายๆค่ะ ทุกคน นี่คือวิธีการกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็จะกินแบบง่ายๆนะคะ กินข้างทางก็กินได้ค่ะ ชีวิตหมอลำนะคะ อาจจะบ่สมบูรณ์แบบนะคะ เหมือนอยู่บ้านอาจจะไม่ได้อยู่ดีกินดีนะคะ ต้องปรับตามสภาพ กินหมองได้ก็กินหมองหันนะคะ นี่ เพื่อนให้นั่งกินก็บุญแล้วนะคะ ทุกคน กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ เป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมากินกันค่ะ อืม แซ่บแซ่บ แอบเผ็ดนิดนึง ขอบคุณค่ะ